ปัจจุบันมอเตอร์ไซค์ Honda มีสาขาทั้งหมดกี่สาขาแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ network ที่เราผลิตนะครับเพื่อจำหน่ายในประเทศนะครับโดยโรงงานนี้เนี่ยเราจำหน่ายไปที่ไหนบ้างก็คือบ้านแดงนะครับก็คือ Wing Center ตอนนี้ Wing Center เรานะครับอัปเดตล่าสุดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับ shop ด้วยกันหรือสาขา ซึ่งใน Wing Center เนี่ยเราจำหน่ายนะครับรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จนกระทั่งถึง สามร้อย ซีซี นะครับส่วนของ Big White หรือ Big Wing นะครับทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นขึ้นไปนะครับจนกระทั่งไปถึงนะครับ Gold Wing เลยนะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตรงนั้นเองเนี่ยนะครับเราจะมีอยู่ที่กรุงเทพที่เป็นเลียบด่วน อันนี้จะเป็นในสาขาของ Honda ส่วนนอกเหนือจากนั้นจะเป็นสาขาเราจะมีอยู่ ยี่สิบสอง shop แล้วก็ Cub House นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดประมาณ สิบหก shop ด้วยกัน ก็จะมีตรงเอกมัยและก็เป็นสาขาของ dealer นะครับก็จำหน่ายตามรุ่นเหล่า
ในคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักบริษัทไทย Honda ให้มากขึ้น อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ